ยังยังขับรถอยู่ยังจะขับรถอยู่ ล่วงไปก่อนเพื่อน ไปไหน สวย <laughs> มีคน ล่วงไปก่อน สวย โอ้ย เป็นไง <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้คิดจะมาแนะนำปืนที่ผู้เล่นเขานิยมเอาไปลงแรงกันนะครับผมก็จะมี ห้า กระบอกคร่าวๆเนาะกระบอกแรกก็คือ ไอ เอส โอ Hemlock นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่ยิงนิ่งใช้ง่ายนะครับผมใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับปืนนี้เนาะ ส่วนอีก สี่ กระบอกเนี่ยคิดจะมาแนะนำก่อน สอง กระบอกนะครับในคลิปนี้เนาะส่วนอีก สอง กระบอกที่เหลือเนี่ยไว้เป็นคลิปหน้านะครับผม โดย สอง กระบอกที่คิดจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น สอง กระบอกนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็น Sniper MCPR สามร้อย กับ Vaznev เก้า เค นะครับผม วันนี้เนี่ยคิดจะมาแชร์ของแต่ง สอง กระบอกเลยใช่ไหมจะขออนุญาตไปแบบเร็วๆนะครับผมในคลิปในวันนี้เนาะไม่อยากให้คลิปต้นคลิปมันนานนะครับผมโอเคมาดูที่ชิ้นแรกกันจะเป็น MCPR สามร้อย ใช่ไหม โดยที่แบบที่คิดไปดูมาส่วนมากเขาจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับมาดูที่ชิ้นแรกกันจะเป็น Muzzle เก็บเสียง New Sound เก้าสิบ ตัวนี้เนาะจะบวกเก็บเสียงนะครับ Bullet Velocity ระยะ Damage แล้วก็ Recoil Smooth นะครับ โดยจะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ชิ้นที่สองจะเป็น Optic นะครับใส่เป็น Optic คูณ ห้าจุดห้า ตัวนี้นะครับผมปรับระยะไม่ได้เนาะมีระยะเดียวนะครับอันนี้เนาะ จูนไว้ประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นสต็อกอันที่สามตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนาะจะบวกความคล่องให้กับปืนนั่นเองนะครับ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ชิ้นต่อไปจะเป็น magazine นะครับจากเดิมๆเนี่ยมันสิบนัดใช่ไหมปืนนี้ก็จะใส่ลดเหลือห้านัดนะครับผมข้อดีของมันก็คือจะบวกความคล่องให้กับปืนเยอะเลยเนาะอันนี้เนาะไม่น่าเชื่อนะครับผมจะบวก Movement Speed นะครับ Aim Down Sight Speed Sprint to Fire Speed แล้วก็ Reload Quickness นั่นเองนะครับ Reload เร็วขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นกระสุนนะครับกระสุน Explosive นั่นเองเนาะกระสุนหัวระเบิดนะครับผมทำให้แบบว่ายิงหัวนัดเดียวล้มนั่นเองเนาะกระสุนนี้นะครับ จะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ sniper กระบอกนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเน้นความคล่องตัวเป็นหลักเลยใช่ไหมเพื่อนๆดูจากกราฟนะครับดูจากเส้นเนาะ ก็ระยะยิงของมันโดยที่มัน ความที่มันเป็นกระสุนระเบิดเนี่ยระยะไกลมันจะยิงยากเนาะก็ให้ยิงแค่ระยะกลางระยะไกลก็พอนะครับผมระยะไกลจัดเนี่ยไกลมากๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับผม เน้นแบบยิงนัดเดียวล้มใกล้ๆดีกว่าเนาะกระบอกนี้นะครับผมใครยิงแบบ sniper แม่นๆน่ะลองไปแต่งเล่นกันดูนะกระบอกนี้น่าจะสนุกนะครับผม โอเคมาดูที่กระบอกต่อไปนะครับ เป็น เอส เอ็ม จี เนาะ Vaznev เก้า เค นั่นเองนะครับผมโดยจะแต่งไว้ประมาณนี้เนาะในวันนี้นะครับจะต่างกับคลิปที่แล้วเลยเนาะคลิปที่แล้วมันจะแบบเน้น hip fire ใช่ไหมแต่คลิปในวันนี้จะเน้นแบบเล็งยิงเป็นหลักนั่นเองนะครับผมมาดูที่ muzzle กันก่อนนะครับ muzzle เนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นตัวนี้เนาะ แต่ว่าบางคนคิดก็เห็นใส่เป็นสองตัวนี้เนาะข้อดีของสองตัวนี้มันจะเก็บแสงปลายปืนใช่ไหม พอคิดมาลองใส่ลองเล่นดูแล้วเนี่ยด้วยความที่คิดชอบเล่น iron sight ของพวก เอส เอ็ม จี อ่ะคิดจะเล่น iron sight นะครับผมพอมาเล่น muzzle ตัวนี้เนี่ย เออก็ดีนะครับผมมันเก็บแสงปลายปืนเนาะมันช่วยคิดได้เยอะเลยนะครับผมมันจะไม่เห็นแสงปลายปืนใช่ไหมมันจะทำให้แบบ iron sight ของปืนนี้เนี่ย โดย iron sight ของ Vaznev เก้า เค เนี่ยมันแบบ iron sight มันเตี้ยๆเนาะสำหรับคิดมันดูค่อนข้างยากเนาะพอมีตัวนี้ช่วยเนี่ยก็ทำให้ยิงดีขึ้นเยอะเลยเนาะนะครับผม โดยของแต่งที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละ Box สองศูนย์สอง Flash Hider นะครับจะเก็บเก็บแสงปลายปืนแล้วก็บวก recoil นั่นเองนะครับ จะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ของแต่งชิ้นที่สองจะเป็นเลเซอร์นะครับใส่เป็นคนละตัวคลิปที่แล้วเนาะจะใส่เป็น เอฟ เอส เอส Ole V Laser นะครับผมจะบวกเล็งเร็วเล็งนิ่งนั่นเองเนาะตัวนี้นะครับ จูนประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นสต็อกนะครับคิดใส่เป็นสต็อกตัวนี้เนาะจะบวกความคล่องให้กับปืนนั่นเองนะครับบวก sprint speed ด้วยเนาะ M walking speed นะครับผมทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับเวลาใส่สต็อกตัวนี้เนาะ จูนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็น magazine ครับใส่เป็นแม็กสี่สิบห้านัดอันนี้เนาะขาดไม่ได้นะครับอันนี้นะครับ ส่วนชิ้นต่อไปอันนี้จะเป็นกระสุน Over Pressure นะครับผมคิดได้มาใส่เองนะกระสุนนี้นะครับผมจะบวกอ่าบวก damage นิดนึงนะครับแล้วก็เวลาศัตรูโดนกระสุนนี้ยิงแล้วเนี่ยจะมีอาการหน้าเด้งขึ้นนั่นเองนะครับผม โดยจะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต่างชาติเขาไม่ได้ใส่กระสุนนี้หรอกส่วนมากเขาจะมาใส่ rear grip อันนี้แทนนะครับบวกเล็งเร็วนะครับผมแทนกระสุนก็ได้เนาะถ้าเพื่อนๆอยากแต่งแบบเล็งเร็วก็มาใส่ตัวนี้แทนก็ได้ หรือจะใส่ optic ก็ถอดกระสุนมาใส่ optic แทนก็ได้กระสุนนี่เป็นแบบของแต่งฟรีชิ้นหนึ่งเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยมันแทบจะตายตัวเนาะว่าจะแต่งแบบประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ชอบ iron sight เนี่ยพอมาใส่ optic แล้วเนี่ย คิดแนะนำให้กลับมาใส่พวกไอ้ muzzle พวกเนี้ยไม่เก็บแสงปลายปืนมันจะบวกการคุม recoil ได้ดีกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าคิดใส่อันนี้คิดก็เล่นได้แล้วเนาะอันใส่แค่นี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับของแต่ง Vaznev เก้า เค ในในวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันบวกความคล่องให้กับปืนเยอะเลยเนาะมันแทบจะไม่เสีย balance ปืนมันจะไม่เห็นสีแดงเลยเนาะมันจะมีแต่สีเขียวนะครับของแต่งในวันนี้เนาะ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่แบบชอบแบบแนวเลงยิงอยู่แล้วก็น่าจะชอบนะครับผมของแต่งประมาณนี้นะครับ โอเค อ่าคิดต้องบอกก่อนนะว่าเวลาเพื่อนๆเอาปืนไปลง rank เนี่ยค่าจูนมันจะหายนะครับผมเวลาลง rank เนี่ยเขาจะเอาค่าจูนออกเนาะจะเป็นปืนแต่งเต็มธรรมดานะครับผม ส่วนที่คิดแชร์ของค่าจูนในวันนี้ไปด้วยเนี่ยก็เผื่อเพื่อนๆอยากไปเล่นใน map map ใหญ่ map ธรรมดาปกตินะครับผม ก็เกมที่คิดเล่นในวันนี้จะเป็น Plunder นะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะมาเล่น Plunder บ้างนะครับแล้วมาดูกันว่าปืนที่คิดแต่งสองกระบอกในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยครับไป let's go มา เสียงใครบ่นเลยวะ เราลืมเปิดปิดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ฮัลโหล มา สวยบอตตี้กล่องส้มมา สวย self revive มีคนเหรอ เช็คดิเพื่อนไป ฮัลโหล อยู่ไหนวะ ไม่มี เรามีแต่ศพ มีไหมแถวนี้ ไม่มีแล้วมั้งโอเค ปะ โอเคบอตตี้ตายหาแล้ว ขออนุญาตฝากเงินแป๊บ เฮ้ยแล้วก็ เดี๋ยวนะ เอาของที่เราเก็บมาไปขายเอาเงินมาฝากด้วยดีกว่า ช็อปอยู่ใกล้ๆ เฮ้ยสองชิ้นเองสองหมื่นเอง บอลลูนไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรแค่สองหมื่นเองไม่เป็นไร หาคนยิงดีกว่า ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยตีหนึ่งตีหนึ่ง ขับรถอยู่ ยังยังยังขับรถอยู่ยังจะขับรถอยู่ ล่วงไปก่อนเพื่อน นี่ไง มัวแต่ยิงหลังเข้าไปดิเพื่อน <laughs> มันคานมาตายอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โหตายสามเลยอะ อุ้ยมีคนเห็นเรา หลบก่อนหลบก่อน กลับขึ้นไปใหม่ Cash Drop คืออะไรวะ ไหนอะ คนที่ยิงเรา นี่ไง ยิงไม่โดน อุ้ย โดดหลบเลยกลางสโมกด้วย ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวให้กลับมาใหม่หนีก่อน มากลับมาแล้ว มาล่าเงินต่อ เพื่อนๆเราเกิดแล้ววะ ไปไหน สวย เงินเยอะใช่ไหมนาย เฮ้ยแต่ไอโลโก้เงินในแมปมันยังอยู่วะ คือยังไงวะยังมีอีกตัวเหรอ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้เหรอ อยู่ไหนวะมันต้องอยู่แถวนี้สิ เฮ้ย ก็ว่าอยู่ แอบอยู่ไหนนะโถ <laughs> Bounty ด้วย อุ้ยแล้วก็ศูนย์ เอ อาร์ ไม่เยอะจังเราไม่ได้เล่น เอ อาร์ วันเนี้ย โอเคเก็บ bounty มา อุ้ยมีคนใกล้ๆนะเนี่ย
Objective is to eliminate all bounty targets.
กดผิดจะขายของอ้าวไม่มีของให้ขายลืม งั้นซื้อไอ้ฝากเงินนี้มา ฝากเงินหน่อย คอยไปบู๊ต่อ ไหนอ่ะ อ๋อต้องกดค้างลืม โอเคสวย ติ้งต่อได้ทีนี้ ไหนวะเพื่อนยิงใครวะ ตายแล้วเหรอ อ๋อโอเค เนี่ย bounty อยู่ข้างในนี่เองเพื่อน ล่า bounty กัน ได้ตั้งสามหมื่นเนี่ยไปะ สวย เอาเงินในมาเอาเงินแกมา โอ้ปืนชุบสวย เกือบกับดัก <laughs> โอเค เพื่อนเราลงไปไหนวะน่ะเอาแล้ว มันหายไปไหนคนนึงวะตี้เราอ่ะ มีคน ล่วงไปก่อน สวย <laughs> ตี้เราเหลือสามคนว่ะ มีคนออกคนหนึ่งสงสัยหัวร้อน <laughs> สู้ไม่ไหว <laughs> ไปลงดีกว่า ยิงล่วงรถได้ปะ โอ้ยยิงยาก โอเค หาของแป๊บ เฮ้ย แล้วเพื่อนเราจัดการว่ะเฮ้ยเพื่อนเรา ทีมดีนะเนี่ยวันเนี้ย ปกติเล่น Plunder จะเจอแบบทีมแบบเหมือนแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่วันนี้เพื่อนเล่นเป็นอยู่ ทีมเรา ส่วนมากที่จะเจอผู้เล่นใหม่เนาะมาแบบมาหัดเก็บปืนมาหัดเล่นมาหัดเวลปืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วได้ยินเสียงรถไง Back on top ยิงไม่โดน ยิงยางว่ะยิงยางว่ะยางแตกว่ะ เรียบร้อยดิรถหยุดดิ
Execute contract to secure payment.
ตัวเดียวมั้งเนี่ย ฟิวชั่นมา โอเค ใครเขาเล็งเรานักหนาเนี่ยตาใน
Hostiles in this area.
หามุมยิงไม่ได้ <laughs> สวยเพื่อนอู้ เพื่อนทีมเรา เล่นดี
You're being tracked by an enemy squad.
สองคนนี้ เป็นงานอยู่
Evade and survive.
รวยมากพวกเรารวยมาก โอ้ยิงไม่ร่วงหรอกฮอ <laughs> ไป let's go ฝากเงินกันดีกว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวเงินตกเงินหายหมด ไป
Copy. Extraction point.
ไป เดี๋ยวเราเก็บ bounty ให้ด้วย ไป ฝากเงินกัน
Bounty target group has been marked.
อืม แผ่นเราเยอะมาก bounty อยู่ใกล้ๆนี่หว่า
Bird is inbound for cash collection.
ข้าง ล่างนี่เอง ไปฝากเงินก่อน ค่อยลงไปสู้ ค่อยลงไปยิง นี่อยู่ข้างล่างนี่เองเนี่ย เฮ้ย เพื่อนโดน เรียบร้อยดิ bounty ปะเนี่ย เรียบร้อย โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง ก็แตกนะ ฝากเงินก่อน ฝากเงินก่อน เดี๋ยวเงินตก ออกมาอย่างนี้ก็ตายดิครับ เอาเงินมา แล้วก็ฝากเลย นี่ไง <laughs> เอาเงินมาให้ก็ไม่บอก <laughs> เฮ้ยเพื่อนเจออีกตัวหนึ่งว่ะ
Cargo's on board. Exfil is leaving the A O.
อยู่ในบ้านนี้เหรอ เพื่อนลงละ ไป ไม่เนี่ย เอส เอ็ม จี ระยะนี้ ไม่ work ยิงยาก
Helo's in position for your deposit.
damage น้อย
Bag set.
เฮ้ยติดติด โอเคเพื่อนตามอยู่เพื่อนตามอยู่ คนไหนดีวะ
The enemy lost track of you.
สวย อีกตัวหนึ่ง
Enemy movement.
หลังเขาหลังหิน เพื่อนตามอยู่เพื่อนตามอยู่เพื่อนดันสุดว่ะ <laughs>
Cargo secure. Exiting the A O at this time.
กล่องกระสุนขอเลย
Been doubled.
กระสุนขาด เรียบร้อยเพื่อนเก็บเรียบไงเพื่อนดันสุดไง <laughs>
Enemy attack helo in the area.
เออวันนี้ทีมดีว่ะ
Down and recover the cash.
Hunt contract here.
อุ้ยมีคน โอ้ย
Targets are up.
Now you owe
วัดเนฟว่ะระยะนี้ว่ะ
Down.
headshot ดิ เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนไม่รีบไม่รีบ เล่นช้าๆช้าแต่ชัวร์
Helo's in position. Bag is set for deposit.
โอเคเอาเงินมา แล้วก็ฝากเลยไง เรียบร้อยเราได้ที่หนึ่งว่ะตอนนี้ว่ะชิวๆว่ะ ไม่มีอะไร เราคิดโดนล่าไง
Squad is tracking your position.
Copy. Moving here.
ไปเอาบอลตี้ดีกว่า อุ้ยแล้วมีคนโดดลง นั่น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 นะไปนู่นละ เรียบร้อย เงินเข้าบัญชี
Targets are down.
เงินเข้ากระเป๋า นี่ไง
Helo's inbound for deposit. You evaded
เต็มหัวเลยขึ้นไปเอาเงินก่อนไหมขึ้นไปเอาเงินก่อนก็ได้ไป แอบซุ่มรอดักตบเงินเหรอฝันไปเถอะ อุ๊ย อ๋อมีเงินมีคนเอาเงินมาให้อีกแล้วอีกคนหนึ่ง เวลาจะหมดแล้วอะ ขึ้นไปเอาเงินไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
Bird is ready for deposit.
โอ้
Well done.
ชนะด้วยนะได้ที่หนึ่งด้วยนะครับผมเพื่อนๆทีมเราเล่นดีด้วยนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับปืน sniper กับปืน Vaznev ในวันนี้เนาะก็ลองไปแต่งเล่นกันดูได้นะครับผมเป็นปืนที่เขานิยม เอาไปเล่นลง rank กันเนาะสำหรับใครที่แบบยิง sniper แม่นๆเนี่ยน่าจะชอบนะครับในกระบอกนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย